สวัสดีค่ะมาต่อกันในคลิปส่องคนรัก ชาวลัคนาราศีกรกฎ ประจำเดือนพฤษภาคมนะคะว่าจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรอันนี้ก็คือเหมาะสำหรับคนมีคู่ที่มีประเด็นที่เรื่องราวของความรักนะ ใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วขอเลื่อนผ่านไปไม่ต้องดูนะคะเดี๋ยวจะเป็น mindset ที่มันไม่ดี มาดูกันค่ะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอไพ่10ใบค่ะ ไพ่ตัวตนคนรักของคุณได้เป็นไพ่โหอัศวินถือ ดาบนะคะ4เหรียญ The Star นะคะ The Tower 5เหรียญ The High Priestess นะคะ5ถ้วยราชาถือไม้เท้า8ถ้วย แล้วก็9ไม้เท้าเอาละค่ะไพ่ตัวตนคนรักของคุณก็พอๆกันกับคุณเลยนะคะไพ่ตัวตนคนรักของคุณได้อัศวินถือดาบแล้วก็เป็น The Tower นะคะ The Tower ก็คือชั่วโมงนี้ช่วงเวลานี้คนรักของคุณพร้อมที่จะ มุ่งไปข้างหน้าแล้วนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามแต่เบื้องหลังของเขานะคะในเดือนพฤษภาคมหรือกับว่าในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยเขาอาจจะนะ อาจจะมีเรื่องราวที่เขา ตัดสินใจนะคะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างไปด้วยความที่วู่วามแบบกระทันหันนะปัจจุบันทันด่วนอาจจะเป็นในเรื่องราวของการที่เขาปลีกตัวนะคะหรือว่าทิ้งสิ่งเก่าเพื่อมาสู่สิ่งใหม่ก็เป็นได้นะคะเป็นลักษณะของความเร่งรีบความ ตัดสินใจแบบเด็ดขาดแบบ ปุบปับฉับพลันกระทันหันนะคะนั้นเขาจะมุ่งไปข้างหน้าและต้องระมัดระวังในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เขาอาจจะมีสภาวะอารมณ์นะคะที่ค่อนข้างที่จะฉุนเฉียวได้ง่ายเพราะว่าเขาอาจจะมีเรื่องราวที่เหมือนกับว่าเขาเพิ่งผ่านอะไรบางสิ่งบางอย่างมาที่ค่อนข้างที่จะสาหัสสำหรับความรู้สึกของเขานะคะซึ่งทำให้เขาเนี่ยอาจจะต้อง ครุ่นคิดถึงอนาคตข้างหน้าของเขาจะไปต่ออะไรยังไงทำให้สภาวะอารมณ์ของเขาไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่นะคะก็ต้องเข้าใจเพราะว่านี่ ไพ่ที่ประกบคู่กันกับเขาเป็น5เหรียญเขารู้สึกว่าเขามีความกังวลทางข้างหน้าของเขาว่าทางข้างหน้าของเขามันจะราบรื่นไหมมันจะโอเคไหมมันจะมีความเป็นไปได้ไหมที่ชีวิตของเขามันจะเติบโตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจากความล้มเหลวที่ผ่านมาของเขาได้ทำอะไรที่มันผิดพลาดนะคะเพราะว่า5เหรียญเป็นลักษณะของความวิตกกังวลนะคะความรู้สึกว่า ขาดอะไรบางสิ่งบางอย่างไปแล้วก็ รู้สึกว่าไม่มีที่พึ่งพิงไม่มีที่ คอยให้คำแนะนำหรือคำแบบปรึกษาอะไรกับเขาได้ซึ่งณตรงนี้อาจจะเป็นประสบการณ์ของเขาที่ผ่านมาที่ครูบอกแล้วว่า เขาได้ผ่านอะไรที่ล้มเหลวนะคะแล้วเขาวิตกกังวลซึ่งเขาอ่ะมีอยู่แล้วที่รักของครูนะคะเพียงแต่ว่าเขาอาจจะเอาเรื่องเก่าเรื่องเดิมของเขามาเป็นปมในจิตใจของเขา คุณเองถ้าอยู่ข้างๆเขาก็ต้องคอยให้พลังงานดีๆกับเขาคอยสนับสนุนคอย support เขาว่าเขาต้องการชั่วโมงนี้เขาต้องการมากๆเลยอารมณ์ของเขาค่อนข้างที่จะสวิงนะคะไม่แน่ไม่นอนเป็น The High Priestess และอีกประเด็นหนึ่งคือเขายังมีความลับกับคุณอยู่นะคะคล้ายๆกับไพ่สรุปของคุณที่ครูจับได้มาดังนั้น The High Priestess ที่ขึ้นมาบ่งบอกถึงลักษณะของ เขาไม่พร้อมนะคะที่จะเปิดเผยอารมณ์และความรู้สึกของเขามากนักนะคะแล้วก็เขายังมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นความรู้สึกข้างในใจลึกๆไม่สามารถที่จะบ่งบอกอะไรที่มันเป็นบรรยายได้ให้กับคุณเข้าใจได้มากนักเขาก็เก็บเงียบงันเพราะว่า The High Priestess อยู่คู่กันกับ4เหรียญเขาเก็บทุกสิ่งอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรไม่รู้สัพเพเหระเข้ามากองไว้ที่ตัวของเขาเองและนัยยะสำหรับคนรักที่มีประเด็นเอาละค่ะ เขามีบุคคลอื่นแน่นอนแล้วว่าไม่ใช่ หนึ่งคน ไม่ใช่หนึ่งคน จะมี2 3 4 4 5 6อะไรก็ไม่รู้ล่ะนะคะสำหรับคนที่มีประเด็นในเรื่องราวของความรักฟังอย่างมีวิจารณญาณนะคะเพราะว่า มันเป็นการพยากรณ์โดยทั่วไปไม่ได้ 100% นะที่รักของครูฉะนั้นฟังอย่างมีวิจารณญาณนั้นเรื่องราวที่เขาเก็บงำไว้อยู่ก็อาจจะมีเรื่องราวปิดบังนะคะหลายๆเรื่องหรือว่าหลายๆบุคคลที่เขายังไม่เปิดเผยอยู่ก็ต้อง เช็คดีๆเช็คดีๆแล้วก็ที่สำคัญ เช็คแล้วเก็บไว้ด้วยอย่ามีประเด็นเพราะว่ามันเป็นการเก็บข้อมูลของคุณไว้ก่อน <laughs> เก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งโฉงฉางเพราะว่าชั่วโมงนี้นะเห็นไหม เขามีนะคะอัศวินถือดาบเขาอาจ จะตัดสินใจ ไม่เอาสักทางไม่เอาสักอย่างละ อย่ายุ่งกับเขาเลยอะไรเช่นนี้เพราะว่า The High Priestess อยู่ใกล้กันกับ The Tower อารมณ์ของเขาเนี่ย เอาแน่เอานอนไม่ได้นะพร้อมที่จะระเบิดพร้อมที่จะแบบ ปลิวได้เพราะว่าอะไร ชั่วโมงนี้เขาต้องการ รวบรวมนะคะ นี่ไพ่อะไร ไพ่แห่งความหวังเขาพยายามที่จะรวบรวมพลังของเขามุ่งไปข้างหน้าผมบอกแล้วเขาจะมุ่งไปข้างหน้า เขาพร้อมที่จะฝ่าฟันชีวิตของเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวส่วนตัวหรือความรักความสัมพันธ์มุ่งไปข้างหน้าฝ่าฟันเพราะเขายังมีความหวังอยู่อยากให้มันมีความสุขความสมบูรณ์อย่างที่เขาหวังตั้งใจนั่นเองฉะนั้นให้เวลากับเขาจริงๆแล้วเขาก็มีมุมที่เขาเปิดเผยตัวของเขาเองอยู่นะคะเพียงแต่ว่าเขาเปิดเผยไม่หมด <laughs> เขาเปิดเผยไม่หมดนั่นเองไม่ใช่ว่าเขาไม่เปิดเผยเลยจะไปสงสัยเขาทั้งหมดไม่ได้แล้วทีนี้ เนี่ยสิ่งทุกสิ่งอย่างเขาวางแผนมาแล้วเขาวางแผนมาอย่างดีฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในอนาคตข้างหน้าที่เขาจะสร้างร่วมกับคุณเนี่ยเขาหวังไว้มากเลยฉะนั้น เป็นแรง support แรงใจแรงกายให้กับเขาด้วยความที่เขามีความหวังอยู่เขากำลังพาตัวเองไปด้วยความที่แบบ ไปก่อนไปตายเอาดาบหน้าก่อนเนี่ยเป็น8ถ้วยอยู่ตรงนี้นะคะฉะนั้น ครูยังย้ำอยู่เสมอเขามีปม เก่าก่อนของเขามาเขาเจ็บมาหลายรอบเจ็บมาหลายหนละเจ็บมาหลายครั้งละนะคะนั่นคือ คุณปัจจุบันตรงนี้ กับอนาคตข้างหน้าคือความหวังของเขา อยู่ข้างๆเขาสนับสนุนเขานะที่รักของครูแล้วความรักที่มันมีประเด็นมีบุคคลอื่นเข้ามาแทรกมาซ้อนครูบอกเลยว่า อยู่ที่ตัวคุณ ที่จะเป็นแรง support ให้กับเขาหรือว่าจะเป็นคนที่ไปป่วงเขา <laughs> นะคะไปทำให้เขาปวดหัวไหมเพราะว่าอารมณ์เขาไม่นิ่งฉะนั้นชั่วโมงนี้อ้อนได้อ้อน <laughs> ปลอดได้ปลอดเลยนะคะ ทำตัวตีเนียนนะคะเป็นคนที่มีความเห็นอกเห็นใจอะไรเขาจะละลาย ทำตัวเป็น คนที่ใส่ใจดูแล take care เห็นอกเห็นใจเขาเขาจะละลาย นะคะไม่ละลายวันนี้วันหน้าเขาก็จะละลายเพราะว่าถ้าคุณทำโปรแกรม mindset เขาทุกวันทุกวันทุกวันนะคะทำเป็นคนที่แสนดีสำหรับเขา เขาจะหันกลับมามองคุณเขาจะเข้าไปถึงข้างในความรู้สึกของเขาข้างในจริงๆแต่คุณต้องทำด้วยใจที่บริสุทธิ์ใจจริงๆนะคะไม่เสแสร้งหรือปลอมๆนะที่รักของครูเพราะปลอมเนี่ย อารมณ์เรามันสัมผัสได้มันรู้สึกได้นะคะ สมองซีกซ้ายอาจจะเป็นในเรื่องของตรรกะวางเหตุผลแต่สมองซีกขวาของเขาก็ทำงานสัญชาตญาณของเขาทำงานเขารับรู้ได้ความรู้สึกอ่ะ มันไม่เหมือน ภาพที่มองเห็นนะ ความรู้สึกมันเป็นนามธรรมมันสัมผัสได้นะคะ ถ้าคุณทำมาจากใจจริงๆเอาละเดี๋ยวเราไปดูไพ่สรุปของเขาในเดือนพฤษภาคมนะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะ ไพ่ทั้งสองฝั่งระหว่างคุณกับเขามันสามารถที่จะสลับกันได้ด้วยมันหมายถึงคุณได้ด้วยเช่นกันนะคะ ที่ครูอ่านของเขามานะ ไม่งงกันนะคะไพ่สรุป3ใบ นะคะ ไพ่สรุปได้1ถ้วย9เหรียญและว้าว10เหรียญ เห็นไหม พร้อมไปกับเขาเถอะเขาพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่หากมีประเด็นความรักที่มันยืดเยื้อยาวนานที่มีการผิดพลาดผิดพลั้งอะไรขึ้นมานะคะ พร้อมเริ่มต้นใหม่เริ่มใหม่เอาใหม่เลยนะคะอาจจะดูไม่ค่อยหวือหวาสักเท่าไหร่แต่ก็พร้อมมีความพร้อมอยู่พอสมควรนะคะ นี่ความพร้อมมันจะนำมาสู่ความสุขความสมบูรณ์ในความรักความสัมพันธ์นี้นะคะฉะนั้น นะคะเรื่องราวของฝั่งคุณและฝั่งคนรักของคุณที่ครูกล่าวมาว่าเรื่องราวมันสามารถที่จะสลับกันได้ด้วยนะคะฉะนั้นนะคะเอาละไม่ว่าตอนนี้นะคะจะฝั่งคุณหรือคนรักของคุณครูบอกอย่างเดียวว่า พยายามควบคุมอารมณ์ให้ได้ อารมณ์ทางฝั่งคุณฝั่งเขาไพ่สำคัญมันขึ้นมา ไพ่ใหญ่นะไพ่ใหญ่ขึ้นมาฉะนั้น คุมอารมณ์ให้อยู่ไพ่ตัวตนของคุณได้เป็นไพ่อัศวินถือดาบคุณเองก็ได้ไพ่ราชินีถือดาบฉะนั้น ต้องระมัดระวังการทะเลาะกันนะคะคุมอารมณ์ให้อยู่ แล้วคุณก็จะควบคุมความรักนี้ได้นะคะขอให้โชคเลยขอให้โชคดีลิ้นจะพันกันขอให้โชคดีขอให้สุขสมหวังแล้วเดี๋ยวไปต่อในคลิป ข้อความจากจักรวาลสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎประจำเดือนพฤษภาคมกันนะคะ